เช้านี้นะครับผมพาพี่น้องมาตัดผักสลัดครับ นี่เลย นะ สูตรนี้ใช้แค่ปุ๋ยคอกนะครับผสมกับดินก็สามารถนะครับที่จะได้กินแน่นอนนะผักสลัดถามว่าโอเคยังไงนะครับยังอ่อนอยู่นะยังโตได้มากกว่านี้พอดีผมปลูกชิดไปนะครับ ไซส์แบบบลกอกบลกักกันอยู่นะครับแต่ถ้าปล่อยให้โตกว่านี้ไม่ได้มันชิดกันแล้วนะครับ เช้านี้ตัดผักสลัดกันครับ ฮู้ฮู้ น่ากินหรือเปล่า สำหรับพี่น้องที่ติดตามแปลงผักแปลงนี้นะครับที่เรียกว่าปลูกแบบหมุนอุ้ยปุ้ยตอนนี้ก็เก็บพวกสลัดไปกินแล้วนะ ก็หลังจากนี้ก็จะมาเก็บอีกเพราะว่าแน่นกันแล้วเห็นไหมครับแน่นมากนะ แล้วแบบ ตัวต่อไปที่เราจะกินนะครับผมเล็งไว้ก็จะเป็น คะน้าเห็ดหอมนะครับ ดูความอวบอ้วนนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วรออีกสักหน่อยไหม <laughs> หรือจัดเลย สำหรับแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ปรุงดินค่อนข้างดีนะครับเพราะจะมีดิน ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกคือปุ๋ยคอกน้ำอยู่แล้วสำหรับสูตรของผมนะแล้วก็มีขี้เค้กอ้อยแกลบเผานะครับก็จะได้ประมาณนี้เลดโอ๊กนะครับ แล้วก็สลัดสีเขียวนะครับผักชีตรงนี้ สามารถปลูกได้นะครับแต่ท้ายคลิปผมจะพาไปตัดสลัดนะครับเพื่อ นำไปให้พี่น้องได้กินนะครับเพราะจะขึ้นบ้านใหม่บ้านยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเสร็จประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สามารถอยู่ได้อาศัยได้นอนได้ผมก็จะมาอยู่แปลงผักตรงนี้แหละครับแล้วก็จะปลูกผักสวยๆให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ เนี่ยมันก็น่าจะสนุกมากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าผมนอนอยู่หน้างานนะนี่เลยครับสำหรับผักชีต้นหอมนะก็คือที่เราทำไปเมื่อครั้งก่อนเห็นไหม ที่หวานๆไปอะครับถ้าจะเก็บกินเนี่ยได้แล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเองนะครับไม่ได้นานหว่านจากเมล็ดเลยนะ ต้นหอมก็เสียบแบบง่ายๆตอนนี้แตกกอได้ดีนะ นะครับต้นเริ่มดีแล้ว แล้วเช้านี้นะครับก็มาเก็บไข่ไก่นะครับวันนี้ไข่ได้โอเคมากนะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือยี่สิบตัวได้ทั้งหมดสิบเก้าฟองนะครับบางวันก็มีถึงยี่สิบฟองเลยนะตอนนี้ก็ยังมีตัวที่เข้าไปไข่อีกนะเก็บวันหนึ่งวันละครั้งนะครับก็อยู่ที่ประมาณสิบหกถึงยี่สิบฟองกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับไก่ไข่อารมณ์ดี ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้แดดออกมาแล้วนะต้องรีบตัดผักอะครับผักกรอบมาก นี่เลยสลัดที่เราปลูกไว้เมื่อคลิปก่อนนะครับ วิธีการปลูกสลัดไม่ได้ยากสำหรับหน้าหนาวยิ่งง่ายนะครับอันนี้ผมปลูกชิดกันมากนะพี่น้องมันเลยโตได้ไซส์ประมาณนี้ ซึ่ง ถือว่าใหญ่ไหมนะครับก็ถือว่า กินอร่อยอะครับน่าพอใจแล้วแหละ นี่เลยนะครับสำหรับผักสลัดนะครับ ที่เราปลูกเนาะวันนี้ก็คือจะ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ แต่บ้านยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เสร็จประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มีห้องให้อยู่สองห้อง เนาะเพื่อจะมาอาศัยอยู่แล้วก็ อยู่หน้างานตรงแปลงนี้ครับ ตรงสวนนี้แหละนะครับ เห็นไหมสวยๆเลย นะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลให้คนได้มากินให้อิ่มแล้วก็กินผักดีๆนะครับ ที่เราปลูกแบบปลอดสารพิษนะครับ ไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงแล้วก็ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเดียวนะ ก็ถือว่า เอาโอเคแล้วแหละนะครับต้อนรับแขกนิดๆหน่อยๆนะครับ พี่น้องไม่กี่คนหรอกครับ เดี๋ยวได้อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมันมากกว่านี้นะครับ ตื่นเช้ามาอยู่แปลงผักแล้วก็ตกเย็นอยู่แปลงผักเนี่ย มันจะเห็นอะไรงามๆแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวนี้ผมจะนำไปล้างแล้วก็เตรียมรับรอแขกครับ สวัสดีครับ นี่เลย ชิดมาก ชิดกันไปหน่อย ชิดกันไปหน่อย ต้องปลูกให้ห่างกว่านี้
Okay.
แอทฟิชเฮดเก้าเก้า